เครดิตสดใสเมะ ขอขอบคุณเพจผู้แปล พี่หมีอยากแปลด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณปู่ทำไมต้องยกตาทองคำให้กับหมอนั่นด้วย ให้เงินเขาไปสักก้อนไม่ได้หรือครับ พวกผมเป็นหลานแท้ๆของคุณปู่นะ พวกแกกลับไปเถอะ หือ อย่างเฟิง อ้าวว่าไงคุณหมอไหม เออไม่สิว่าไงที่รัก จะเลิกพูดถึงเรื่องเมื่อวานได้หรือยัง ก็ได้ไม่พูดก็ได้ พวกเรามาเริ่มกันใหม่เถอะนะ ช่วยจริงจังหน่อยได้ไหมยะ ก็ได้ก็ได้มีอะไรก็พูดมาสิ คืองี้นะวันนี้ฉันต้องไปงานเลี้ยงรุ่นทุกคนไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ฉันไม่ไปไม่ได้แต่จะไปคนเดียวก็กลัวเพราะงั้น ช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม โถ งานเลี้ยงรุ่นส่วนใหญ่บนโลกนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพราะคิดถึงเพื่อนหรอกนะครับแต่มันจัดขึ้นเพราะต้องการอวดรวยกันต่างหาก แต่ละคน เอาแต่โม้ว่าตัวเองเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้น่าเบื่อจะตายไปฉันไม่เอาด้วยหรอก ดูรู้เยอะจังเลยนะ ว่าแล้วเชียวผู้ชายสมัยนี้มันพึ่งพาไม่ได้ทั้งทั้งที่ตัวเองเก่งจะตาย ช่างเถอะฉันคงต้องไปคนเดียวแล้วแหละ รถคันฉันก็พังแล้วไปโบกแท็กซี่เองก็อาจจะโดนหลอกไปข่มขืนก็ได้ ฉันนี่มันซวยจริงๆ เพื่อนของฉันแต่ละคนก็ใช่ว่าจะดีช่างเถอะถ้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วนะ ได้ได้ฉันไปก็ได้พอใจยังเลิกบ่นได้แล้ว เชอะอย่าเจ้าเล่ห์ อีอูอาเอออาอูอู มามิโพโกะ อดทนไว้นะครับพี่อู ผมจะพาพี่ไปหาหมอเดี๋ยวนี้แหละ ไปหาหมอที่เก่งที่สุดเลย ยังไงก็ต้องรักษาพี่ให้ได้ จางอูฉันขอยืมรถไปขับสักวันสองวันหน่อยเซ จะพาผู้หญิงไปงานต้องขับรถฤดูหน่อยนะ ทำไมอย่างเฟิร์นยังไม่มาอีกนะ รู้งี้พกชุดมาเปลี่ยนดีกว่าคนหันมามองกันเต็มเลย โห โหบมึงสิ น่าอายจัง อย่างเฟิงมันจะเทเราหรือเปล่านะ โย นายไปเอารถมาจากไหนนะ เธอคิดว่าฉันจะไปขโมยคนอื่นมาก็ได้นะอืม เออ ที่ที่เราจะไปเป็นโรงแรมหรูนะนาย แต่งตัวแบบนี้เข้าไปเดี๋ยวก็ถูกหัวเราะเยาะหรอก คนที่จัดงานชื่อว่าหลินห่าว เป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในจงไห่ คนที่เข้าไปในร่วมงานก็จะเกาะเขากินทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาบังคับให้ฉันไป ฉันก็คงไม่ไปหรอก ว่าแต่นายกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าไหม ฮือ ถ้าฉันใส่ใจเรื่องพวกนั้น ฉันจะตอบตกลงเหรอ แล้วแต่พวกมันเลย อืม ที่นี่เหรอ ใช่แล้ว โห งานเลี้ยงรุ่นต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มาดูแบบนี้แล้ว ฉันแต่งตัวไม่ค่อยเข้ากับที่นี่เลยแฮะ ฉันก็บอกแล้วเห็นไหม โย่ ชิวเยี่ยน ฉันมารอเธอแล้ว มาแล้วเหรอ พวกเรากำลังรอเธออยู่เลย มาเร็วมาเร็วชิวเยี่ยนสุดสวย พี่หาวกำลังกลัวว่าเธอจะหาห้องไม่เจอ ก็เลยสั่งให้ฉันมารอตรงนี้น่ะ เธอนี่มันสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ชมกันเกินไปแล้วขอบใจมากนะตู้ชง อย่าถ่อมตัวไปเลย ใครๆก็รู้ว่าเธอสวยจะตาย พี่หาวตาถึงจริงๆว่าไหม เอ๋ เขาเป็นใครเหรอ อ๋อเพื่อนฉันเองอ่ะชื่อหยางเฟิง ฉันขอให้เขามาเป็นเพื่อนน่ะ อืม ให้ตายเธอชิวเยี่ยน เธอพาเพื่อนของเธอมาที่งานเลี้ยงรุ่นของเราทำไมเนี่ย ถ้าพี่หาวอารมณ์เสียขึ้นมาจะทำยังไง ให้เขากลับไปก่อนได้ไหม พูดแบบนี้เสียมารยาทเกินไปแล้ว พวกเรากลับกันเถอะหยางเฟิง นางนี่ยังอวดดีเหมือนตอนเรียนมหาลัยไม่ผิดเลย พี่ห่าวไม่ได้เจอกันตั้งสองปี หล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ จัดงานเลี้ยงให้กับทุกคนแบบนี้ คงจะเสียเงินไปเยอะน่าดูเลย เรื่องเล็กน้อยน่า ขอแค่ทุกคนเล่นกันอย่างมีความสุขก็พอแล้ว เรื่องเงินอ่ะจิ๊บจิ๊บ ก็จริงนะเงินไม่กี่แสนสำหรับพี่ห่าวมันเล็กน้อยจะตายไป ใช่ใช่ถ้างั้นเรามาชนแก้วขอบคุณพี่ห่าวกันเถอะ ขอบคุณค่ะพี่ห่าวแทนแทนทุกคนดูสิว่าใครมาแล้วไฮไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคน ว้าว ชิวเยี่ยน ฮือชิ ว้าว ชิวเยี่ยนเธอสวยขึ้นเยอะจริงๆเลยนะ เฮ้ไม่หรอกไม่หรอกทุกคนก็สวยขึ้นเหมือนกัน แต่พวกเธอเคยเป็นดาวมหาลัยของเราเชียวนะนายฉาจัง ฮึแล้วคนข้างหลังนั่นใครวะ หรือว่าจะเป็นแฟนของชิวเยียน อ้าว ดาวมหาลัยของเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ ใช่ๆ เป็นเพราะความเปย์ของลินหาวแท้ๆ ที่ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสมารวมตัวอีกครั้ง เอ๋เธอพาแฟนมาด้วยเหรอ แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยสิ เปล่าหรอก เขาชื่อหยางเฟิงเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันเอง รถของฉันเสียน่ะหยางเฟิงก็เลยขับมาส่งเฮ้ยขอโทษทีนะไม่ได้บอกล่วงหน้าทุกคน หา ที่แท้ก็คนทำงานหรอกเหรอ ฉันก็คิดว่าผู้ชายของเหยียนชิวเยียนจะต้อง perfect กว่านี้ซะอีกยายนั่นน่ะเลือกมากจะตาย ไม่มีใครเอาหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮือ เป็นแค่หมอกระจอกกระจอก เสื้อผ้าทั้งตัวรวมกันยังไม่ถึงสองร้อยหยวนเลยมั้ง มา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  ทุกคนมาครบกันหมดแล้ว พวกเรามาเริ่มงานกันดีกว่า ก่อนที่จะเปิดงานต้องมาทำความตามประเพณีเดิมของเรา ทุกคนยกแก้วของตัวเองขึ้นมาเร็ว วันนี้พวกเราต้องสนุกให้สุด ไม่เมาไม่กลับ ชนแก้ว ฮ่า ยิวเชียนจ๋าเออ เธอน่าจะรู้แล้วนี่นะ ว่าฉันชอบเธอตั้งแต่ตอนเรียน มหาลัยแล้ว ขอโทษสำหรับเรื่องแย่ๆที่ฉันลงทำลงไปด้วยนะ เออ ขอโทษที่เมื่อก่อน ฉันชอบทำให้เธอโมโหอยู่บ่อยๆ ให้อภัยฉันแล้วมาเริ่มเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ในวันนี้ฉันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะ มาพวกเรามาดื่มกันสักแก้ว เพื่อเป็นการทำสัญญากันเถอะ แหมลิ้นห่าว ฉันไม่ได้ถือสาอะไรนายหรอกนะ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว นายอย่าเก็บไปเอาคิดมากเลย แล้วก็อย่าดื่มเยอะนักเลยนะ ให้ตายสิ ฉันทำให้ดาวมหาลัยต้องโมโหอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> แต่ว่าชิวเยี่ยน ฉันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่เรื่องนึง ทำไมเธอถึงดูไม่ค่อยชอบขี้หน้าฉันตั้งแต่ตอนเรียนด้วยกัน ตั้งแต่ตอนเรียนด้วยกันแล้วล่ะ แต่ทำไมกลับไปสนิทกับไอ้ loser แบบนั้น เธอทำแบบนี้หมายความว่ายังไง อ้าว หลินหาวเองก็โมโหแล้วเหรอ ชิวเยี่ยนโง่จริงๆ คิดว่ายังเรียนมหาลัยอยู่หรือไง ทำให้หลินหาวหงุดหงิดจนได้ พาเขามาด้วยไม่รู้ทำไมเอ่อพาเขามาด้วย ทำไมก็ไม่รู้ ทั้งๆที่รู้ว่าหลินหาวชอบตัวเองจะตาย แค่นี้ก็ไม่เข้าใจอีกเหรอ ซึ่งก็แปลว่า นายมันยิ่งแย่กว่า loser ซะอีก เฮ้ยไอ้หมอนี่ มันใจกล้าเป็นบ้าเลย พูดแบบนั้นกับหลินหาวได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่าชักน่าจะสนุกขึ้นมาแล้ว เฮ้อ ขอให้โชคดีนะเพื่อน คนที่กล้าพูดแบบนี้กับลิ้นฮาวไม่มีใครรอดกลับไปได้แบบครบสามสิบสองเลยนะคนสักคนเดียว ไอ้หมอนี่มันไม่รู้เลย อะไรเอาซะเลย วันนี้คงจะเป็นวันซวยของมันน่าสงสารจริงๆ ไอ้หยางเฟิง เห็นแก่ชิวเยี่ยนวันนี้ฉันจะยังไม่เอาเรื่องนาย ปากดีให้เต็มที่ไปเลย ว้าว แต่นายต้องรู้เอาไว้ด้วยนะ ว่าแกจะอยู่รอดปลอดภัยก็ต่อเมื่อยังอยู่ในห้องนี้เท่านั้น เรื่องอื่นไม่กล้าสู้ แต่เรื่อง skill ปาก ฉันไม่เคยแพ้ให้ใครนะเว้ย นายน่ะทำได้แค่ยืนเห่าไปวันๆเท่านั้นแหละ ถึงนายจะรวยแค่ไหน ชิวเยี่ยนก็ไม่มีท่าทีจะชอบนายอยู่ดี กรี๊ดทำแบบนี้ได้ยังไงคะคุณลูกค้า มันจะมากเกินไปแล้ว ที่ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณอยากทำอะไรก็ได้นะคะหืแหกปากทำไมวะ ทำเอาฉันตกใจหมดเลยอ้ายแม่งแต่ละตัวทำเอาฉันหงุดหงิดเป็นบ้าเลย ทั้งที่ที่ฉันอยากจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นอย่างนั้นเหรอ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร แค่กระดิกนิ้ว ฉันก็สามารถสั่งปิดร้านนี้ได้แล้ว พ่อของฉันเป็นถึงประธานสมาคมเมืองจงไห่เชียวนะโว้ย ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อของฉัน คิดว่าร้านนี้ของพวกแกจะยังถูกเปิดได้อยู่อีกเหรอ ไปเรียกเจ้าของร้านของเธอมาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ไป เป็นแค่เด็กเสิร์ฟแท้ๆกล้าดียังไงมาพูดจาเสียมารยาทกับเพื่อนของฉัน ไม่ไว้หน้ากันเลยหรือไง ดื่มให้เต็มที่เลยนะทุกคน ฉันจะสั่งให้เถ้าแก่ร้านมาเต้นระบำให้ทุกคนดูเองดีไหมโอ้พี่ฮาวโคตรเท่เลย แย่จริงๆเลยนะ ฮึม